ได้ละ มาสาธิตอาบน้ำหน้าหนาวนะคะ สมัยตอนเป็นเด็ก จะมาสาธิตอาบน้ำหน้าหนาวนะ <laughs> ต้องอาบผ่านน้ำใช่ไหม <laughs> พ่อใช้ไปอาบน้ำ อาบน้ำหน้าหนาว มาค่ะมา เลิกงานแล้วมาอาบน้ำกันเร็ว <laughs> โอ้ย สบาย อาบ โอ้ย มันร้อนแท้ โอ้ย น้ำร้อนร้อนนี่นะ น้ำสบายสบาย อาบน้ำ เลิกงานแล้ว <laughs> อาบน้ำวิถีชาวบ้าน <laughs> เห็นไหม เอาถูสบู่ใช่ไหม บ้านเราน่ะ มาอาบน้ำ อาบน้ำ ถูตรงไหนวะ ข้างในเราต้องถูแบบฟกฟกฟก เอาถูถูถู <laughs> ได้เลย กลัว เอาถูถู เดี๋ยวจะไปอาบ อาบผ่านน้ำ สบายสบาย อาบน้ำ ได้อาบจริงๆ เลยเนี่ย พูดถึงอาบจริงๆ นะ นี่โอ้ยมันก็ โอ้ย บรรยากาศร้อยล้านพันล้านมัน สาธิตอาบน้ำหน้าหนาว อาบสามขันพออย่างเงี้ยค่ะ อาบสามขันพอเนาะ ไม่อาบหลายขัน อาบประมาณสามขัน หนึ่ง สอง สาม เป็นน้ำอุ่นนะคะ อู้หู สบายสบาย ข้างในเราก็จะแบบว่านู่นนี่นั่นเนาะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว ขันหน้าหน่อย โอเค ได้ละ พอแล้ว น้ำหมดแล้ว น้ำหมดพอดี อาบสามขันพอ อู้ <laughs> มาดูผู้บ่าว เดี๋ยวจะถ่าย เดี๋ยวจะจับภาพผู้บ่าวก่อน <laughs> ผู้บ่าวดูเขาอาบน้ำ <laughs> ฮัลโหลผู้บ่าว เฮ้ย เดี๋ยวผู้บ่าว น้ำพอแล้ว อาบเสร็จพอดี <laughs> โอ้ย สบายสบาย สามขันจบเลย อู้ สาดเข้าไป เอา ฝรั่งไม่เคยเห็นได้อาบแบบนี้นะ เอา อาบแบบนี้ไปอาบบ้านเรามีคนเห็น สมัยเด็กน้อยอาบบ่อย <laughs> ผู้บ่าวแอบดูนะมีไหม บ๊ายบาย สวัสดีล่ะ พอแล้ว บ๊ายบาย อ้าวมาแอบเบิ่งเขาอาบน้ำเสร็จแล้วค่ะ อาบแค่นี้เลยสามขันพอ บ๊ายบายนะคะมาสาธิตอาบน้ำหน้าหนาวค่ะอาบสามขัน สาดไปไกลเลยเนาะ <laughs> สาดไปไกล เสร็จแล้ว <laughs> ไม่ต้องอาบเยอะบ๊ายบายอุปกรณ์นิดนึง <laughs> ก็หนาวอยู่นะตอนนี้เริ่มเย็นแล้ว <laughs> โอ้ยสบายสบาย เก็บอุปกรณ์การศึกษาเราก่อน <laughs> บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายเข้าไปแล้ว สบายแล้วค่ะตอนนี้เราก็ไปอาบน้ำอุ่นข้างในก็จะสบายอีกรอบนึงเนาะ สาธิตวิธีการอาบน้ำที่นอร์เวย์ <laughs> บ๊ายบายเลยค่ะบ๊ายบายต้มน้ำอาบ เคยไหมคะหน้าหนาวต้มน้ำอาบเคยไหมคะ เนาะบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย